สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานตัวนี้กับการใช้งานแบบจริงๆ ที่พีไปสัมผัสมากับเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว แท็บเล็ตจาก Xiaomi ขนาดพกพาเป็นไซส์แท็บเล็ตมินิที่พีรู้สึกว่ากับราคา rate 3,000 ตัวนี้ที่พีซื้อมา 2,990 บาท ผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง พี่จะขอผมแนบลิงก์การซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีก็กดสั่งมาจากลิงก์ของผมด้านล่างที่พีแนบให้บอกเลยว่าบางทีราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะลดนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีซื้อมาใต้คลิปนี้นะผมบอกเลยว่าพี่ซื้อมาด้วยเงินของพีเอง วันนี้พี่จะมารีวิวให้ชมดูว่าตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีชอบมากกับแท็บเล็ตของ Xiaomi ตัวนี้มินิพกพาง่ายเพราะผมตัว body มีการดีไซน์ที่มีความสวยงาม แล้วก็น้ำหนักถือว่าเบามากผมสับพี 300 กว่ากรัมอ่ะถือว่าน้ำหนักในการจับ feeling โคตรดีครับ จับหนึ่งมือในการพกพาคือสุดจริง ซึ่งพีใช้งานคู่กับเจ้าตัว Redmi Note 14 ตัวนี้มา ก็ถือว่าเป็นมือถือที่มีความสวยงามจริงครับ คุ้มมากกับตอนนี้ราคา 4,990 บาท พี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้ออีกตัวคือคุ้มคือนะครับผม POCO X7 สเปคแรงจริงกับตัวนี้ CPU City ผมตัวนี้ 7300 Ultra ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มากับ POCO X7 ถือว่าสุดจริง พี่ขอแนบลิงก์การซื้อใต้คลิปให้นะครับผมมาดูว่าตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องการดีไซน์ผมตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่ามันยังมีความสดใหม่อยู่นะครับ นี่ เขียนว่า Redmi ครับผมตัวนี้ ซึ่งตระกูลของ Redmi เนี่ยเป็นของ Xiaomi นะครับผมนี่ครับผม ดูครับผมนี่คือพีชอบมากในด้านล่างผมของตัวเครื่อง มีตัวที่เป็นนี่ครับ อันนี้ลำโพง อันนี้รูฟังจุด5พอร์ต Type C ครับ แล้วก็ครับผมลำโพง 2 ตัวเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ครับ ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับผมกับคุณภาพตัวนี้บอกเลยว่ามัน work มากครับ ซึ่งพีชอบมากสามารถเพิ่ม micro SD card ด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ผมของตัวเครื่อง ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าดีไซน์มีความสวยงาม หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ 8.7 นิ้ว หน้าจออัตรา refresh คือตัวนี้ให้มา 90 เฮิรตซ์ครับ ในการ touch ในการกดสับพีถือว่าทำการบ้านมาดีมาก touch กดถือว่าเจ๋งจริง กับผมสเปคที่พี่ใช้งานคือรุ่นเริ่มต้นนะคือรุ่น base model ผมตัวนี้ให้แรมมาสับพีนะให้ดูก่อนว่าพีใช้รุ่น base model จริงๆผมตัวนี้นะครับ ครับผมก็คือ P ผมใช้ตัวแรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกกับ CPU MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.0 GHz ครับผมสำหรับพีถือว่าความเร็วขนาดนี้ ก็ถือว่าเล่นเกม R 60 เฟรมในการปรับสูงสุด ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ ซึ่ง Wi-Fi สามารถ support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ผมถือว่า Bluetooth ก็เป็น Bluetooth version 5 ผม ซึ่งบอกเลยว่ามันเชื่อมต่อกับพวกหูฟังกับพวกลำโพงต่าง ถือว่ามันเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายมากผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซึ่งหน้าจอตัวนี้ผมบอกเลยว่าสู้แสงดีมาก พี่ชอบหน้าจอในการสู้แสงเนี่ย และแบตผมแบตให้มาคือเยอะมาก 6,650 มิลลิแอมป์แล้วก็fast charge 18 วัตต์ ถือว่าใช้งาน 1 วันเพียงพอมากๆผมตัวนี้นะครับนี่ครับเสียงผมตัวนี้สามารถปรับเอฟเฟกต์เสียงหรือว่าปรับ Equalizer ได้ถึง 9 รูปแบบผ่านตัวลำโพงแบบตัว Dolby Atmos บอกเลยว่าคุณภาพตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับ คือเทียบเท่ากับรุ่นพี่ที่ราคาที่แพงกว่าตัวนี้ แต่นี้ราคา rate 2,910 บาทที่พี่ซื้อมา บอกเลยว่ามันคุ้มจริงครับ นี่ครับพี่ชอบมากอะรู้สึกว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานแล้วมันมีความ smooth จริงครับ หน้าจออัตรา refresh ปรับเป็นนี่ครับผมนี่ครับปรับได้เป็นให้ดู 60 แล้วก็ 90 ครับ ซึ่งถือว่าทำการบ้านในการปรับอัตรา refresh ของเราได้อย่างดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมมาก ๆ เลยว่ามัน smooth ดี หน้าจอดี body ในการดีไซน์มีความสวยงาม มันพูดถึงว่า เฮ้ยลำโพงเสียงมันจะดังไหม ถ้าพูดถึงว่าลำโพง 2 ตัวของเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว คือดีกรีอ่ะมันได้มาจากรุ่นพี่ตัว Redmi Pad SE Redmi Pad Pro หรือว่า Xiaomi Pad 6 ครับ เพราะว่าเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ทำให้คุณภาพในการฟังเพลงบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับ นี่ให้ดูเลย ดูครับดูเสียงครับผม คือเสียงแบบพี่ให้10เต็ม 10 เลยกับแท็บเล็ตไซส์มินิแต่เสียงโคตรสุดอะ
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
บอกเลยว่าเสียงถือว่ามีคุณภาพมากครับ เสียงเบสเสียงกลางสปีนะ รู้สึกว่าจัดเต็มกับคุณภาพจริงครับผมตัวนี้ เรื่องเสียงถือว่าสบายหายห่วงมากครับ มาพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องของรูปภาพที่พีไปถ่ายมาในการสัมผัสรูปภาพผมบอกเลยว่า ตัวนี้skin tone สพีนะอัปเดตเป็นซอฟต์แวร์ล่าสุดตัวนี้ ในการถ่ายรูปภาพผมตัวนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนี่ครับ คือมันมีความ smooth มาก ตัวรูปภาพผมในการจับโฟกัสของตัวสีอะคือกล้องหลัง 8 ล้านกับกล้องหน้า 5 ล้านสพีนะแท็บเล็ตตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับผมสมชื่อมาก ๆ เลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ไซส์มินิสเปคให้มาสุดจัดของ Xiaomi ที่ราคาสุดคุ้มครับ ให้มาคือดีจริง ซึ่งพีไปใช้งานจริง ๆ ครับผมในการสัมผัสตัวรูปภาพ ถือว่าให้มาดีมาก ๆ ครับผมตัวนี้นี่ คือไม่ได้จะอวยนะ คือพูดตามเนื้องานเลยว่าเกินราคา ถ้าพีเปรียบเทียบกับราคา ตัวนี้สำหรับพีนะถือว่าให้มาคือเจ๋งจริงครับ นี่ สีสันดีมาก ตัว skin tone ของรูปภาพอะแล้ววิดีโอก็สำหรับพีก็ถือว่าตัวนี้ให้มาในการถ่าย 1080p ก็ถือว่าเพียงพอครับ กล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าใช้งานได้อย่างมีความ smooth ถ้าพีผมพูดถึงเรื่องเล่นเกมเนาะ ถ้าเกมผมตัวนี้ ROV ในการปรับสูงสุด 60 เฟรม ถือว่าเพียงพอ Free Fire Max พี่ปรับเป็นกลางๆ และสูงสุด ถือว่าเพียงพอ PUBG ปรับเป็นกลางๆ หรือว่าต่ำๆก็เพียงพอ ตัว Genshin Impact ปรับเป็นต่ำๆก็เพียงพอผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในการ support พี่ใช้งานตัวนี้มา ถือว่ามันสุดจริง ในการ support ผม Netflix ตัวนี้ support เป็น L1 ผมสามารถรับชมตัว Netflix เป็นประสิทธิภาพสูงสุดได้ผมบอกเลยว่าให้มาสำหรับพีถือว่ามันเจ๋งจริงครับ แล้วก็ผมหน้าจอผมตัวนี้สามารถมองแล้วมันสบายตาเพราะว่าผ่านการรองรับจาก TUV ทำให้เราใช้งานทั่วไปในการลดแสงสีฟ้าหรือว่าในการหรี่ไฟที่ DC ได้ ซึ่งหน้าจอเกรดเนี้ยเอาไว้อ่าน e-book หรือว่าอ่านพวกไฟล์ PDF ตัวนี้บอกเลยว่าอ่านง่ายมาก และมีอะไรที่พีรู้สึกว่าประทับใจจริงๆกับตัวนี้ คือมันเกินคุ้มครับ ถ้าใครหาแท็บเล็ตงบ 3,000 ไซส์มินิตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาถือว่าสเปคกับราคาพีรู้สึกว่า happy มาก เกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมตัวนี้ดีไซน์สวยลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos มีฟังก์ชันทุกอย่างครบกับงบ 3,000 นะผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ใต้คลิปนี้ให้สั่งซื้อผ่านลิงก์พีปลอดภัยในการสั่งซื้อผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ